รัจจังสเสนังสปันตุงนารินทัง
หันหลังให้กล้องเลย ไม่
ปาริตานุภาโวสทารากตุติ ปาริตวานเมตังสเมตาปทันตา อาวิคิตาจิตาปริตังปนันตุ สักเกกาเมจารูเปกิริสิกรตเตจันตริเกวิมาเน ทีเประเตจกาเมตรุวนาคาหเนเกหวัตุมิเข เต ภุมมาจยันตุเทวาชราตารวิสเมยกกันทาปนาคา เอตันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนกาโรอายัมปตันตา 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 ปริตวานเมตังสเมตาปตันตา อาวิกิตาจิตาปริตังปนันโต สักเกกาเมจรูเปกิริสิกรตเตจันตริเก วิมาเน ทีเประเตจกาเมตรุวนาคาเนเกหวัตุมิเก เต ภุมมาจยันตุเทวาชราตารวิสเมยกกันตาปนาคา เอตันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนกาโรอายัมปตันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมปตันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมปตันตา ปริตวานเมตังสเมตาปตันตา อาวิคิตาจิตาปริตังปนันโต สักเกกาเมจรูเปกิ ริสิขรัตเตจันตริเก วิมา เน ทีเประเตจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเก เต ภุมมาจยันตุเทวาชราตารวิสเมยาคกันตาปนาคา เอตันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนัน โต ธัมมสวนการโรอายัมปตันตา ธัมมสวนการโรอายัมปตันตา ธัมมสวนการโร อายัมปตัน ตา ข้าพเจ้าตัวแทนของคณะสงฆ์ พร้อมด้วยญาติธรรมชาวสถานปฏิบัติธรรมจอมทอง วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีกวนข้าวทิพย์ บัดนี้ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญ พระบารมีแห่งคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระบารมีแห่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระบารมีแห่งพระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญพระบารมีแห่งคุณพระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ และขอประกาศ ให้เหล่าทวยเทพพระนิกรเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ในส่วนที่เป็นรูปพรหมทั้ง 16 ชั้นท่านท้าวมหาพรหมทั้งหลาย พร้อมด้วยฉกามาวจรสวรรค์ทั้ง 6 ชั้น ขออัญเชิญท่าน ท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นใหญ่ในไตรตึงสวรรค์ ขออัญเชิญเหล่าเทพยดาอารักษ์ในชั้นจาตุมมหาราชิกา ในส่วนที่เป็น ผู้ดูแลในทิศ บูรพา คือท่านท้าวทัตตรัฐะ ผู้ดูแลในทิศทักษิณ ท่านท้าววิรุณหกะ ผู้ดูแลผู้ปกครองดูแล ใน ทิศปัจจิม มีท่านท้าววิรูปักษ์ ผู้ดูแลในทิศอุดร คือท่านท้าวกุเวรท่านท้าวเวสสุวรรณ พร้อมด้วยเหล่าบริวารนาคครุฑคนธรรพ์สุบรรณทั้งหลาย พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาวัดวาพระศาสนามา พร้อมด้วยเหล่าเทพยดาอารักษ์ที่สถิตอยู่ณสถานปฏิบัติธรรมจอมทองในส่วนที่เป็นรุกขเทวดาภูมิเทวดาอากาศเทวดาทั้งหลายทั้งปวงข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านทั้งหลายมา ร่วมประชุมสโมสรณ ศาลาวิหารอุโบสถ แห่งนี้เพื่อมาร่วมอนุโมทนาเป็นสักขีพยานและขอเทพ อำนาจแห่งเทพฤทธิ์ทั้งหลาย จง มาเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นในการกวนข้าวทิพย์ขอข้าวทิพย์ จงเป็นสิ่งที่เป็นทิพย์ เป็นทิพย์รักษาโรคภัยไข้เจ็บ รักษา ให้คนที่ได้ประกอบพิธีได้บริโภคมีอายุมั่นขวัญยืน เป็นผู้มีความเจริญด้วยศีลสมาธิและปัญญา ขอกราบอาราธนา คุณทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วในเบื้องต้น นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พุทโธสัพพัญญุตญาโนธัมโมโลกุตโรวโร
สังโฆ มัคคะปะ โต จะอิเจตังรัตนัตตยัง อนุภาเวนัสสัพพทุกขาอุปัตถวาอันตรายาจะนาสันตุสัพพโส ทิภวันตุเต พุทโธสัพพัญญุตญาโนธัมโมโลกุตโรวโรสังโฆมัคคะปะ โตจะอิเจตังรัตนัตตยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัตถวาอันตรายาจะนาสันตุสัพพโสทิภวันตุเต พุทโธสัพพัญญุตญาโนธัมโมโลกุตโรวโรสังโฆมัคคะปะ โตจะอิเจตังรัตนัตตยัง ตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัตถวาอันตรายาจะนาสันตุสัพพโสทิภวันตุเต พุทโธสัพพัญญุตญาโนธัมโมโลกุตโรวโรสังโฆมัคคะปะ โตจะอิเจตังรัตนัตต ยังเอตัสสะอานุภาเวนะ
สัพพ ทุกขาอุปัตถวาอันตรายาจนาสันตุสัพพโสติภวันตุโน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธาติโจมหาเตโชธัมมจันโตระสา โรสังฆทานกโนเสโตอัมเนรากันตุปะยโตเนสังสยังโสโกโน สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติเอเตนะสัจวาเจนะพุทโธวิยะเอตานิมหาเตชานิมหานุภาวะนิภวันตุยาวสาสนาเนสังสยังโสโกโนภะคะวะมนุสสัตตาติอัตตาวิตาปินิหารสัมปันโนเนสังสยังโสโกโนภะคะวะทานปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโกโนภะคะวะทานอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโกโนภะคะวะทานปรมาตปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโกโนภะคะวะศีลปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโกโนภะคะวะศีลอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโกโนภะคะวะศีลปรมาตปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโกโนภะคะวะเนคขมมปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโกโนภะ ภะคะวาเนกขัมมะอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโกโนภะคะวาเนกขัมมะปรมัตถปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโกโนภะ